รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
คนไทยมีวิถีชีวิตที่ผูกพันกับช้างมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ในสมัยก่อนเราใช้ช้างเป็นพาหนะและเพื่อการสู้รบ จึงเรียกได้ว่าช้างเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของไทยเลยก็ว่าได้ครับ ลุยสยามวันนี้คุณครูเกรกฝรั่งสุดหล่อจะพาไปชมวิถีชีวิตของคนกับช้างที่จังหวัดสุรินทร์ ชุมชนที่ได้ชื่อว่าเป็นหมู่บ้านช้างที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า Elephant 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 have you seen an elephant? สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลุยสยาม แล้ววันนี้นะครับที่เทรกอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ เราคิดถึงสุรินทร์คิดถึงสาวสุรินทร์ขี่ช้างมากินเอาไม่ใช่คนละจังหวัดนะครับ แต่วันนี้นะครับที่เจเกรกจะพาคุณผู้ชม ไปหาช้างนั่นเองนะครับ ถึงแล้วนะครับหมู่บ้านช้าง เข้ามาเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มาแล้ว
มาแล้ว
ชื่อเกรกนะครับ
ครับผมไพฑูรย์ครับ
อยากเจอช้าง อยากเรียนรู้จะใช้ชีวิตยังไงดูแลเลี้ยงยังไงครับ
ครับ ก็การเลี้ยงดูช้างนะครับก็ต้องไปคุยกับควานช้างเขานะครับว่าเขาดูแลกันยังไงเนาะช้างนี่ก็เป็นช้างบ้านนะครับเป็นช้างเลี้ยงซึ่งเราเลี้ยงมาตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับซึ่งก็จะเป็นความผูกพันระหว่างเขาระหว่างควานกับช้างเขาเข้าไปดูข้างในก่อนแล้วกันครับ
โอเค ครับ อ่ะเข้าไปดูดีกว่านะครับ
ครับเชิญครับ
ครับ
หมู่บ้านตากลางตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำมูลและลำน้ำชี ในอดีตเป็นหมู่บ้านที่มีอาชีพหรือวิชาในการออกไปคล้องช้างป่า และนิยมทำนาเป็นอาชีพรอง ซึ่งส่วนมากมักจะเดินทางไปจับช้างในดินแดนราชอาณาจักรกัมพูชา แต่เมื่อประเทศกัมพูชาและลาวได้ปิดพรมแดนลง ชาวกุยในหมู่บ้านไม่สามารถไปจับช้างเหมือนในอดีตได้ จึงหันมาทำการเกษตร ทำไร่ ทำนา และเลี้ยงช้างอยู่ในชุมชนแทน
คือผมเป็นคนอเมริกานะครับแล้วที่บ้านผมเราไม่มีช้างเลยนะครับ
ครับ ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยเห็นในสวนสัตว์แค่นั้น
สวนสัตว์
แต่พอเห็นตัวจริงโอ้โหประทับใจมากมันใหญ่มันสูง
ครับ ใหญ่ครับใหญ่สูงใหญ่
เอ๊ะจะถามว่าอันตรายหรือเปล่าช้าง
ก็คือช้างที่เราอยู่ที่นี่นะครับที่เราเห็นตัวเนี้ยก็คือเป็นช้างที่เชื่องที่สุดแล้ว
ครับ
นะครับก็คือช้างที่เราออกมาข้างหน้าโชว์แขกรับนักท่องเที่ยวได้คือเป็นช้างที่เราคัดพิเศษแล้ว
ศูนย์คชศึกษาหรือหมู่บ้านช้างบ้านตากลาง เป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวสามารถเดินชมวิถีความเป็นอยู่ ความผูกพันของคนในชุมชนและช้าง เราจะได้เห็นว่าช้างนั้นอยู่กันอย่างไร แล้วที่นี่ก็ยังมีเวทีให้ช้างได้โชว์ความสามารถกันอีกด้วย
แล้วทำไมถึงชาวกล้วยมีความผูกพันกับช้างอยู่กับช้างได้ครับ
พูดถึงว่าชาวกวยเราเนาะก็คือการเลี้ยงช้างเนี่ยมันเป็นเลี้ยงตั้งแต่บรรพบุรุษมา ช้างเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกับสมาชิกในครอบครัวเราอยู่ด้วยกันนะครับฉันพี่น้องฉันลูกหลานรักเคารพกันซึ่งกันและกัน
เป็นความหมายสวยมากนะเหมือนเป็นสมาชิกในครอบครัวนะครับ
เป็น มันเป็นเหมือนสมาชิกเราก็เหมือนกับลูกเราต้องเคารพกันซึ่งกันและกัน
ต้องเคารพต้องรัก
ชาวกุยและชาวสยามถือว่ามีความสัมพันธ์กันไปยาวนาน พงศาวดารระบุว่าอาณาจักรกุยเป็นดินแดนริมแม่น้ำโขงอยู่ทางตอนใต้ของลาวก่อนอพยพมาตั้งถิ่นฐานใหม่ทางตอนใต้ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของสยาม ถึงแม้อาณาจักรกุยจะเป็นเมืองขึ้นแต่คนไทยเองยอมรับและให้เกียรติชาวกุยจากเหตุการณ์สำคัญที่ชาวกุยเข้าช่วยเหลือประเทศไทยหลายๆ ครั้งเช่นสมัยพระเจ้าเอกทัตครั้งที่ช้างเผือกของสมเด็จพระสุริยามรินทร์แตกโรงหนีออกมาหมดก็ได้หัวหน้าชาวกุยสี่พี่น้องตามนำกลับมาถวายคืนจนครบ จนทั้งสี่ได้พระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นหลวงทั้งหมดหรือในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์สมัยสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกครั้งกรุงธนบุรีมีสงครามวิวาทกับเมืองจำปาสัก กองทัพไทยก็ได้กองทัพชาวกุยเข้าช่วยจนตีเมืองแถบลุ่มน้ำโขงเข้าเป็นของไทยได้ทั้งหมด จะเห็นได้ว่าชาวไทยและชาวกุยผูกพันและเกื้อกูลกันมาตั้งแต่ครั้งอดีตแล้วครับ
นี่สงสัยนิดนึงนะครับช้างจะร้องว่าอะไรครับที่ประเทศไทยช้างจะร้องว่าแปะใช่ไหม
ก็หลายไงบางตัวก็อู้มไปเลย
โอ้
ครับมันคือความตกใจถ้าดังแป๊ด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 เหมือนที่เราได้ยินนั่นคือเขามาพบเพื่อนใหม่เขา
ครับ ครับคนอเมริกาเราเชื่อว่าช้างจะร้องว่าพาวูพาวูพาวู เคยได้ยินไหมหรือไม่ใช่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
พาวูไม่ได้เลยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ต้องแปะหรืออู
แปรดูอุ้มเดี๋ยวพี่จะพาไปพบกับผู้ที่รู้เดี๋ยวไปพบกับท่านผู้ใหญ่บ้าน
โอ้อยากรู้ลึก
เดี๋ยวจะไปพบ
รู้จริงนะครับ
เดี๋ยวไปเจอท่านสวัสดีครับท่านผู้ใหญ่ครับ
สวัสดีครับผม
เดี๋ย
ครับสวัสดีครับ
วยังไงผมก็ต้องยกให้ผู้ใหญ่ท่านรับผิดชอบต่อนะผมก็จะกลับไปทำงานผมต่อ
ได้ครับ ได้เลยครับ
โอเคครับผมครับผมโอเคครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ โชคดีนะครับ
ครับครับผมคุยกับผู้ใหญ่ต่อเลยครับเชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ผมประกิตกลางพัฒนาผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านช้างสุรินทร์ครับ
ครับ
ที่นี่เองนี่เป็นหมู่บ้านที่เลี้ยงช้างมากที่สุดในโลก
คนที่นี่เขาจะรักช้างเหมือนลูก รักเหมือนเป็นสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัวครับ และเมื่อเห็นช้างเร่ร่อนอยู่ตามที่ต่างๆ เขาจะมีโครงการตามช้างกลับบ้านมาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกัน เป็นความผูกพันระหว่างคนและช้างที่ดูน่ารักมากเลยล่ะครับ
วันเพ็ญสวัสดีสวยวันเพ็ญสวย
โอ้ ตัวใหญ่ไม่ต้องกลัวนะ
สวย สวยสวัสดีสวยวันเพ็ญสวย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ตรงนู้นตัวใหญ่ตรงนี้ตัวเล็กตรงนู้นตัวใหญ่ครับยิ่งใหญ่ใหญ่กว่านี้ตัวนี้
บาดใหญ่จุง ช้างชื่ออะไรครับ
ชื่อดอกเหมยครับ
อ๋ออายุเท่าไหร่
อายุ47แล้วครับ
47ยืนแค่นี้นะครับผมตื่นเต้นนะครับไม่อยาก
ได
เข้าไปอีก้
<laughs> ไม่เป็นไรถ้าเราเข้าช้างนี่เราต้องมีอย่างหนึ่งว่าถ้าควานก็อยู่ด้วยโอเคไม่เป็นไร
ครับ
เพราะช้างก็จะจำกลิ่นตาเขาเล็กใช่ไหมครับก็จะจำกลิ่น จำเสียงเราเวลาเข้าไปหาเขาไกลๆจะต้องให้เสียงก่อน
ครับ จับได้หรือเปล่า
จับได้ครับเชิญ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 
ครั้งแรกนะครับในชีวิตจะจับช้าง มา
มาเลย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 
ครับ สวัสดีครับ
จับได้ครับจับงูจับอะไรได้
โอ้ได้เลยครับก็เข้าใกล้ๆเลยเข้าใกล้ๆเลยเมย
จับตรงนี้นะ
รู้สึกยังไง
รู้สึกอยากอยู่นิ่งๆนะครับ วิธีการดูแลช้างต้องทำยังไงนะครับ
หาหญ้าให้กินหาอาหารให้แล้วก็
ครับ
พาเดินเล่นบ้างนิดหน่อยขี่ไปเขาเอาไปลงน้ำคือให้เขาได้เล่นน้ำแล้วก็เอาขึ้นมา
เราพูดถึงอุปกรณ์นะครับในมือพี่ชายมีอะไรครับ
ครับ นี่เขาเรียกตะข
ตะขอ
อเลี้ยงช้าง
ครับ
ครับคือไว้ ใช้เรียกอะไรเงี้ยคือแบบอย่างเช่นมาเรียกจะเรียกมามามาเห็นมา กึบเราจะเกาะอย่างเงี้ยปุ๊บเขาจะอยู่
วางตรงนี้
ครับคือแบบให้เขามามันก็
ไม่เจ็บใช่ไหมไม่ขู่
ไม่ ได้เกาะเข้าเขาแค่คล้องไว้เฉยเขาจะรู้ว่าเราเรียกเขามา
ครับ
ครับอย่างนี้ลองทำดูได้ครับ ครับลอง
ใช้คำอะไรนะมาแค่นั้น
มา
อุ้ย
ไม่เป็นไรครับ
ต้องใจ
ก็เกาะไว้ก็พอเราเกาะปุ๊บเขาจะหยุด
มา มา ดอกไม้ ช้างฉลาดจังนะครับฟังออก สุดยอด แล้วมีคำอื่นนะครับสมมุติว่าเป็นภาษากวยนะครับ
คำอื่น สากลก็มาอะไรก็สากลเหมือนกันเฮา
เฮา เฮาให้อยู่นิ่งๆเฮา
เฮา
เฮา
เฮาเฮา เฮ้ยมีผลด้วย ฟังรู้เรื่อง คนดูแลช้างจะเรียกว่า
มาฮุสควาน
ใช่ควานถ้าเป็นภาษาไทยเนาะ
ครับผม
จะเรียกว่าควานแต่ภาษาอังกฤษจะพูดว่า elephant ไม่ใช่ละจะเรียกว่า mahout ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วคุณพี่เป็น mahout
ครับผม
ควานช้างนั่นเองนะครับ ดอกไม้มา
มา
มาเฮา เฮา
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 ครับ
โอ้โหตอนแรกนะครับรู้สึกตื่นเต้นมากกลัวจริงๆนะครับเพราะว่า Teacher Greg เห็นช้างในการ์ตูนในทีวีแต่ไม่ได้เห็นตัวจริงตอนแรกจะรู้สึกว่าเอ๊ะตัวใหญ่อันตรายหรือเปล่าแต่ไม่ต้องกลัวนะครับอย่าเพิ่งตกใจ แล้วจะมีหลายๆคำอยากสอนนะครับเช่นช้างจะใช้คำว่า elephant นะครับ elephant ตรงนี้นะฮะ จะเรียกว่า trunk นะครับ trunk ไม่ใช่ nose นะฮะไม่เหมือนจมูก trunk โอเคต้องคืนอุปกรณ์
คืนอุปกรณ์
ครับผม
ขอบคุณมากนะครับพี่ครับขอบคุณครับครับ
ให้ควาน ครับขอบคุณมากชาย
ดอกไม้ลาก่อนนะ
ดอกเมย bye bye ดอกเมย
บ๊ายบาย
bye bye
บาย
และตอนนี้ผู้ใหญ่ก็พาครูเกรกมาดูช้างที่บ้านอีกหลังหนึ่ง แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ควานช้างจะไม่อยู่บ้านซะแล้วล่ะครับ
โอ้ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวงาตัวนี้
แสดงว่าเป็นตัวผู้ใช่ไหมครับ
ตัวผู้ครับ นี่ถ้าควานเขาไม่อยู่ตัวผู้นี่อย่าไปเข้าใกล้
ขวัญไม่อยู่ เพราะอะไรครับ
มันไม่ปลอดภัยอ่ะ
ครับอันตราย
ถ้าพิษกลิ่นมันไม่ใช่กลิ่นเขามันไม่ใช่กลิ่นควาน
ครับ
พวกช้างจะจำกลิ่นจำเสียงควานรู้จักควานมาไกลๆร้องละ
แต่ถ้าเจอคนแปลกหน้าจะตกใจอันตราย
ครับ ครับ
โอเคเดี๋ยวผมจะถอยนิด
<laughs>
คุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่าลักษณะของช้างหรือจุดใดที่ควานช้างใช้แยกว่าเชือกใดสวยงามหรือไม่สวยงาม ช้างที่มีลักษณะดีต้องมีรูปร่างใหญ่โตแข็งแรง ศีรษะโตแก้มเต็มหน้าผากกว้าง มีดวงตาแจ่มใสมีขาแข็งแรงเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อ ลักษณะของหลังสูงตรงกลางเล็กน้อยลาดไปทางหางอย่างสม่ำเสมอ ลักษณะของใบหูควรเรียบไม่ฉีกขาด การสังเกตดูว่าช้างมีสุขภาพดีหรือไม่นั้นมีข้อสังเกตอย่างง่ายๆ2จุดคือ ช้างที่มีสุขภาพดีจะยืนแกว่งงวงและพับหูไปมาอยู่เสมอ ที่เล็บเท้าต้องมีเหงื่อซึมออกมาจากโคนเล็บ เนื่องจากช้างไม่มีต่อมเหงื่อที่ผิวหนังเหมือนมนุษย์เรา ฉะนั้นมันจึงใช้โคนเล็บเป็นที่ระบายเหงื่อหรือระบายความร้อนออกจากร่างกายนั่นเองครับ
ครับตอนนี้มาดูศาลประกรรม ศาลประกรรมก็คือศาลที่ตั้งขึ้นเป็นสัญลักษณ์ของครูบาใหญ่เมื่อก่อนครูบาที่มีอาวุโสสูงสุด
ครับ
ทุกครั้งที่ออกไปจับช้างไปต้องมานอนที่นี่เราก็เลยทำเป็นศาลประกรรมสำหรับศาลประกรรมหลวงที่นี่ เป็นการระลึกถึงท่านระลึกถึงบรรพบุรุษของเรา
ครับ เชือกอะไรครับ
อันนี้ก็เรียกหนังประกำทำจากหนังควาย3ตัว
สามตัว
เอามาควั่นใส่กันใช้สำหรับในการคล้องช้างเขาจะไม่ใช้เชือก
เพราะอะไรครับเชือกจะขาด
เชือกจะขาด แต่หนังประกำมันเหนียวกว่าแล้วมันยืดหยุ่นกว่า
ครับ
เชือกเส้นไหนที่ออกไปจับช้างได้แล้วนี่ชาวกวยถือว่าเชือกเส้นนั้นวิญญาณผีป่าวิญญาณอะไรต่างๆจะเข้ามาสิงสถิตอยู่ใน หนังประกำเส้นนี้เชือกประกำเส้นนี้
อ๋อเข้าใจแล้วนะฮะ ผู้ใหญ่บ้านครับแล้วถึงไหนแล้ว
เราเข้ามาอยู่ในชุมชนแล้วจะพาไปดูโรงช้าง
อ๋อ ครับ
ซึ่งโรงช้างของผมเอง
นี่บ้านผู้ใหญ่บ้านเองนะครับ
ครับผม ก็จะมีหญ้าอาหารช้างก็จะมี อ้อยมีอะไรสแตนบายไว้ให้เขามีใบสับปะรดมีหญ้าด้วยหญ้าสดไว้ให้เขา
มีหญ้ามีอ้อย อาหารของช้าง
อาหารของช้าง
มีหญ้า
อันนี้ต้นสับปะรดครับ
โอ้ต้นสับปะรด
ต้นสับปะรด
สงสารช้างนะฮะ
ครับเยอะ
แต่ช้างชอบกินต้องกินเยอะ
ยังกินเยอะกินเยอะ
แล้วเลี้ยงช้างที่บ้านนะครับ
ครับ
ต้องทำอะไรบ้าง
ตอนเช้าเราก็ออกไปทำงาน
ครับ
ครับทำงานที่ศูนย์ตอนเย็นบ่าย 3 โมงแล้วก็กลับมา แล้วก็มาอาบน้ำอาบท่าแล้วก็ให้เขากินอาหาร
เอ๊ช้างอยู่ไหนครับ
ไปทำงานในศูนย์ครับ
อ๋ออยู่ในศูนย์
ครับตอนเย็นถึงจะกลับมา
ครับจะกลับมามีอะไรไหมผมจะช่วยให้ครับ
ได้เลยมี
ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยแล้ว
แล้วแถวนี้มีอะไรน่าสนใจไหมครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูเขาทำผลิตภัณฑ์อุปกรณ์ในการบังคับช้างอะไรพวกนั้นเป็นของที่ระลึกไปด้วยครับก็มี
อ๋อที่มีอุปกรณ์โอเคไปดูกันนะฮะ โอเคเข้าไปดูนะครับคุณผู้ชมบ้านทำอุปกรณ์เลี้ยงช้าง
ครับเชิญเข้าไปดูเข้าไปดู ผู้คนสามารถซื้อไปเป็นของที่ระลึกอะไรต่างๆพวกนี้
ดูดีนะฮะคุณผู้ชมอันนี้ใหญ่ดี
ใช่
หนักเราจะใช้สำหรับการบังคับช้าง
บังคับช้างบังคับช้าง
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
มา
มา
เอา <laughs> โอ้เสียงดังอะ
เสียงดังอ้าวศิลายุทธอ้าวนี่สวัสดีครับมาถึงแล้วนี่เขาก็เป็นคนทำ
สวัสดีครับผ ม โอ้โห
ขาใหญ่ขาใหญ่เลย
เมื่อกี้เสียงดังมาก
เสียงดัง
สวัสดีครับคุณพี่ชื่อเกรกนะครับ
สวัสดีครับ ครับ
แล้วคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อศรีราสุขศรี
ครับศรีรา
ครับเป็น
ทำอะไรอยู่
ทำตะขอช้างครับ
อ๋อ เหมือนนี่แหละใช่ไหมครับ
ทำตะขอช้าง ตะขอบังคับช้างครับ
นี่เสร็จแล้ว
สังเกตว่าเวลาพูดคุยกับช้างจะยกขึ้นให้ช้างเห็นก่อน
อ่า
จะเห็น
ใช่ใช่ครับใช่
เราจะรู้โอเคมาไปทางนี้ทางนู้นทางนั้น
แล้วจะรู้เลยว่านี่ มันอยู่ที่เราถ้าเราอยากให้ไปทางนี้ก็เราดันจิกไปทางนี้
ครับ
จิกไปนิดนึงเขาก็รู้ หนังเขาหนาจิกแค่นิดเดียวก็ไม่เป็นไรครับไม่เจ็บครับไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ คือ
แค่พอรู้เฉย
ฝรั่งบางคนคิดว่าอันนี้จะทำร้ายแต่จริงๆแล้วไม่เจ็บ
ๆไม่ใช่ครับไม่ใช่จริงๆแล้วไม่ใช่
ลักษณะของไม้ที่จะนำมาใช้ทำตะขอช้างนั้น ควานช้างจะใช้ไม้ที่มีเถาวัลย์พันอยู่รอบๆ เพราะมีความเชื่อว่าเป็นไม้มงคลที่มีเทวดาคอยคุ้มครอง และเมื่อเถาวัลย์กินเนื้อไม้จนเป็นร่อง เวลาเอามาทำเป็นด้ามตะขอ ก็จะช่วยให้ควานช้างจับได้ถนัดมือครับ
แล้วอุปกรณ์แบบนี้ทำยากแค่ไหนขออนุญาตนะครับผมจะเข้าไปดูและลองทำด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับได้
โอเค จะโดนนิ้วหรือเปล่า <laughs> เขายาก
ต้องให้มันแน่นครับไม่งั้นก็หลุด
ครับ ว้า สวยมากพี่
ครับ
เดี๋ยว ผู้ใหญ่บ้านจะไว้ยังไงตรวจคุณภาพนะครับ เป็นไงบ้างครับ ใช้ได้หรือเปล่า
โอเคผ่าน
ผ่านเยี่ยม ผ่าน
เดี๋ยวอันนี้ก็จะมอบให้เลย
ชิ้นแรกในชีวิต จริงเหรอ
ใช่
โอ้โหขอบคุณมากนะครับ ต้องหาช้าง <laughs> หรือเพื่อนก็ได้มาอย่างนี้ โอ้โหผู้ใหญ่บ้านครับ
ครับผม
วันนี้ผมได้โอกาสเห็นอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเห็นช้างอุปกรณ์มีอะไรอีกไหมครับน่าสนใจ
เยอะแยะเยอะแยะ ก็อยากให้ไปดูช้างแสดงจะถึงเวลาเขาแล้ว
อ๋อมีการแสดงด้วย
ใช่ไหมมีการแสดงช้างบ่ายรอบบ่ายครับผม
อ๋อ แล้วต้องไปทางไหนนะครับ
ออกไปนี่ตรงไปจำได้ไม่ใช่เหรอ
จำได้แล้วนะครับต้องไปเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายอีก
จำได้แล้ว ครับครับครับวันนี้ผมมีธุระ
ครับ
เนาะอาจจะต้องแยกกันตรงนี้เลยเพราะว่าทางช้างก็รออยู่
ครับ
รอคนเล็กไปชม
ได้ไม่เป็นไรครับผมจะเดินเล่นเรา
นะ แถวนี้เนาะ
ไปชมการแสดงครับ
ครับไปชมการแสดง
ขอบคุณมากนะครับคุณพี่
ครับผมครับโอเค
ขอบคุณพระ
ขอให้เดินทางปลอดภัยโชคดีครับ
ครับโชคดีเช่นกันนะฮะ
โชคดีครับ
โอ้โหการแสดงจะเริ่มอีก3 นาทีจะเป็นยังไงติดตามช่วงหน้านะครับ ไปลุย
ลุยสยาม ลุยสยาม
แล้วตอนนี้นะครับเรากลับมาเข้าในศูนย์นะครับ การแสดงช้าง จะเริ่มเหลืออีก ไม่ถึง1 นาทีนะครับ จะเริ่มแล้ว Teacher Greg จะเข้าไปดูนะครับ ซึ่งการแสดงช้างภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า elephant show หรือ elephant performance ครับ สวัสดีครับ
ครับผม
กลับมาแล้วเป็นไงบ้างครับ
กลับมาแล้ว การแสดง
การแสดงจะเริ่มแล้ว
กำลังเริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว
เชิญทีเดียวครับกำลังทักทายทุกท่านครับผม
โอ้เสียงดัง แปรเลย แล้วในการแสดงเราจะพบเจออะไรบ้างครับ
นะครับยื่นสองข้างหน้านั่งพ้นเท้าได้แล้วให้ท่านได้ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกครับผมช่วงนี้
ก็จะมีตั้งแต่เรื่องช้างทักทายเนาะ
ครับ
นะทุกท่านนะครับลงมาทักทายกับช้าง
มีช้างวาดรูปช้างปลาลูกโป่ง
ลงมาจับ
ช้าง
ช้างวาดรูปได้เหรอ
มาสัมผัสมาถ่ายรูปที่ช้างครับให้อาหารช้างให้รางวัลน้ำใจกับช้างครับผม
ได้ช้างวาดรูปได้นะเดี๋ยวลงไปดูเดี๋ยวจะให้
ครับ
นะครับก็เรียนเชิญนะครับมีอ้อย
ลงไปดูว่าเขาวาดยังไง
แสดงที่นี่ได้ครับผมนะครับก็จะมี
ช้างเนี่ยมันต้องอาศัยควานด้วยคนผู้ดูแลช้างก็ต้องเป็นคนที่ขยัน
ส่วนที่นี่นะครับหรือภาษาไทยก็เรียกว่าสีสู่ขวัญนะครับแบบชาวกวนโบราณครับผม
ต้องรู้จัก ว่าช้างตัวเองนะต้องสอนคือช้างทุกเชือกถามว่า
นะครับก็เชิญชวนนะฮะอยากให้ท่านได้มีส่วนนะครับในกิจกรรมนี้ด้วยครับผมทุกอย่างฟรีนะครับ
วาดรูปเป็นไหมเป็นทุกเชือก มันอยู่ที่ควานเขา อยู่ที่ความสามารถ
ก็แล้ว
ทุกอย่าง
ของควาน
แต่ควาน
ฟรี
ครับ
นะครับ
แสดงว่าช้างทุกตัวนะมีเอกลักษณ์ของตัวเองไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันความสามารถไม่เหมือนกัน
ดูนิ่งมากครับทั้งสองเชือกนะครับ
สวัสดีครับทุกคนนะครับ ชาวสุรินทร์ขอเสียงหน่อย
มาลุ้นกันต่อนะครับว่าลูกโป่งทั้งหมด8ลูกจะแตกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวยังไงก็เป็นกำลังใจด้วยกับทุกท่านครับผมนะครับใครช้างก็ปาลูกโป่งแตกก็เฮกันดังๆด้วยกันแล้วกันนะ
If you think he's gonna pop the balloon, say hey!
ดูนะครับ
ยังยังครับยัง
เดี๋ยวยังให้แตกก่อนให้แตก
ดูกัน Yay!
มาแล้วครับเอามาแล้วครับลูกสุดท้ายนะครับลูกสุดท้ายนะครับ
สุดท้ายสุดท้าย
ลูกนี้แตกเฮดังๆนะครับดอกสุดท้ายนะครับ
คือที่นี่เราจะมีให้นักท่องเที่ยวลงไปเล่นด้วยอยู่แล้ว
ครับ
นะครับก็จะมีอยู่2ฉาก2ฉาก3ฉากมั้งที่ให้นักท่องเที่ยวลงไปเล่นด้วยนะครับจะมีไปนอนให้ช้างนวดให้ช้างข้าม
นวดด้วย
<laughs> นวด
หวังว่าไม่โดนอะไรครับ <laughs> ไม่ตายนะ
ไม่เป็นไรไม่ตาย
พอแล้ว รู้สึกว่าสบายตัวแล้ว ยังไม่ตายนะครับคุณผู้ชมสนุกดีต้องลองนะครับ โอ้โหเมื่อกี้นะครับการแสดงสนุกดีมีส่วนรวมด้วยนะครับ
เป็นไง สนุกไหม มีส่วนร่วม
สุดยอดนะครับพี่ ผมอยากขี่ช้างด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับไปเดี๋ยวไปขี่ข้างนอก
โอเคไปขี่ช้างดีกว่า กิจกรรมต่อไปนะครับ Teacher Greg จะขึ้นบันไดแล้วขี่ช้าง ไปไหนไม่รู้ตามผมมาเลย โอเคว้าว เฮ้ย ช้าง เดินช้าๆ วู้ฮู้ โอ้โห สนุกมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณครับโอ้โหลงมาแล้ว
เป็นไงครับ
เมาเรือนะครับ
เมาช้าง
<laughs> พูดเล่นนะครับเมาช้าง
เมาช้างเมาช้าง
โอ้โหสนุกดีนะครับ
เสร็จจากการแสดงช้างในช่วงตอนเย็นเนาะเราก็จะมีการเอาช้างไปอาบน้ำไปอาบน้ำ
ครับ อาบน้ำ โอเคเราจะตามช้างนะครับไปอาบน้ำ
ไปดูช้างอาบน้ำไปอุ้มช้างอาบน้ำ
ครับไปไปไปมันไปมัน รถติดนะครับพี่ ถึงแล้วนะครับ
ถึงแล้ว
บ่อน้ำ
ก็จะเป็นสระน้ำเนาะซึ่งก็ช้างก็จะลงก็สลับกันลงอ่ะแล้วแต่
แล้วช้างว่ายน้ำเป็นหรือเปล่าครับ
เย็น เป็นมาไหว้ครับตอนนี้ไหว้แล้วครับไหว้แล้วตอนนี้ไหว้ไหว้แล้วไหว้
ว่ายอยู่ แล้วช้างจะรู้สึกยังไงพอลงในน้ำนะครับ
นู่นน้ำเย็น
เย็น
ชอบจริงช้างบางเชือกเอาไม่ขึ้นเลยนะบางเชือกเนี่ยลงไปเล่นปุ๊บนี่เอาไม่ขึ้นเลย
ไม่ขึ้นไม่ยอม
ไม่ อยากขึ้นถ้าเราร้อนเขาอยากจะเล่นน้ำ
เล่นน้ำ
เล่นน้ำ
แล้วด้วยช้างเป็นสัตว์ที่ไม่มีต่อมเหงื่อบนผิวหนัง การอาบน้ำจึงช่วยลดอุณหภูมิความร้อนในตัวของช้างได้ครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะอาบน้ำกันในช่วงเย็น โดยควานช้างจะใช้ใยมะพร้าวขัดถูบริเวณลำตัว เป็นเหมือนการนวดผิวหนังทำให้ช้างสงบและหายเครียดอีกด้วยครับ
แล้วในอนาคตนะครับอยากเห็นอะไรเกิดขึ้นสำหรับช้างไทยนะครับ
ก็คืออยากจะให้ ช่วยกันนะอนุรักษ์
ครับ
เราก็อยากจะให้ช้างมาอยู่คู่กับประเทศไทยเราไปนานๆเรามาช่วยกันนะครับคนละไม้คนละมือว่าช้างอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ไม่จำเป็นต้องเป็นช้างที่สุรินทร์นะครับว่าจะเป็นแถวเชียงใหม่ลำปางที่ไหนก็ได้ที่ท่านสามารถที่จะอยู่ใกล้บริเวณใดบริเวณก็เข้าไปเพื่อที่จะช่วยกันในการเลี้ยงดู
ครับ ที่ไหนก็ได้
support ต่างๆของช้างส่วนพวกเราชาวกวยที่นี่เองนะครับก็จะพยายามนะครับเลี้ยงเขาให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ครับ
นะครับ
นั่นแหละนะครับแล้วสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
คุณพี่ขอบคุณครับ
ครับผมครับผม
วันนี้ผมได้ทำความรู้จักกับช้างมากขึ้นครับ ประทับใจที่คนดูแลช้างอย่างดีเหมือนสมาชิกในบ้าน จากตอนแรกที่ผมเคยกลัวช้างเพราะตัวสูงใหญ่แต่วันนี้ผมเริ่มรักช้างเหมือนกับคนที่ชุมชนทีนี้ที่อยากอนุรักษ์ช้างให้อยู่กับคนไทยต่อไปครับ ครั้งหน้าเราจะลุยไปไหนคุณผู้ชมเองแนะนำให้ผมได้นะครับทาง Facebook ลุยสยาม แล้วสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
แนะนำเรื่องราวที่น่าสนใจมาได้ทางเพจ Facebook ลุยสยาม และติดตามชมย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel ของรายการแล้วพบกันนะครับ